เปิดภาพด้วยท้องฟ้ามีดวงอาทิตย์หมุน ภาพที่สนาม ภาพตัวการ์ตูนสามตัวเดินย่ำเท้า
เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาละมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอ
ปองแปงตัวการ์ตูนตัวใหญ่สีแดงเป็นผู้ชาย
ป๋องแต่งพี่เบิ้มตัวใหญ่หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง
บนหัวมีเขาทู่สองข้าง
แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวานหัวใจเบิกิบานตัวแทนสีฟ้า
แป๋วแหววตัวการ์ตูนสีฟ้าเป็นผู้หญิง ต ดโบสีชมพู และตรงตรงตัวการ์ตูนสีเขียวเป็นผู้ชายใส่แว่นตา
ตรงตรงหนูน้อยแสนซนและเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่น
ภาพตัวการ์ตูนป๋องแปง แป๋วแหวว และตรงตรงยืนโบกมือ มีตัวอักษร KELX ขึ้นบนท้องฟ้า ตัวอักษร KELX ขึ้นกลางจอ
วันนี้เสนอตอน ตัวอะไร น่ากลัวจัง
ภาพทุ่งโล่งกว้าง ต่อด้วยภาพตัวการ์ตูนคุณครูตัวสีชมพูยืนถือธงสีแดง เปลี่ยนภาพ เห็นแป๋วแหววตรงตรงและป๋องแปงยืนเรียงแถว ในมือถือสมุดจดและสะพายกระติกน้ำดื่ม เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววตรงตรงและป๋องแปงเดินแยกไปคนละทางกับเพื่อนๆ เปลี่ยนภาพ เห็นดวงอาทิตย์บนท้องฟ้าเลื่อนลงไป ฟ้าเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีส้ม แป๋วแหววมีสีหน้ากังวล พูดกับเพื่อน
ว้าย มืดแล้วทำยังไงดีล่ะตรงตองป๋องแปง
เปลี่ยนภาพ ป้องแปงพูด
ใช่ใช่แถมยิ่งเดินก็ยิ่งไม่คุ้นตา ไม่เห็นเหมือนทางที่เราเดินมาเลยนะตรงตรง
เปลี่ยนภาพตรงตรงพูด
เออ ฉันว่าเราใจเย็นๆกันก่อนดีกว่านะ
เปลี่ยนภาพ ป้องแปงพูด
นายแน่ใจนะว่าจำทางได้จริง
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงพูด
เออ คือ ทั้งสามพากันหาทางเดินกลับไปยังจุดนัดพบที่แยกกับคุณครูและเพื่อน จนในที่สุดก็กลับมาถึงจนได้
แป๋วแหววพูด
ไหนบอกว่าตรงนี้เป็นจุดนัดพบยังไงล่ะตรงตรงไม่เห็นมีใครอยู่เลย
เปลี่ยนภาพ ป้องแปงพูด
ๆ หรือว่าคุณครูกับเพื่อนๆจะกลับไปหมดแล้ว
เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววพูด
ไม่นะ ฉันไม่อยากนอนที่นี่
เปลี่ยนภาพ ป้องแปงพูด
ใช่ใช่ฉันก็ด้วย ที่นี่ทั้งมืดทั้งหนาว น่ากลัวจังเลย ว่าไงล่ะตองตอง เราจะทำยังไงกันดี
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงพูด
เออ คือ ฉัน ในขณะนั้น ตรงตรงก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่และเงารางๆหลายเงาเดินตรงมาทางพวกเขา แต่เขาไม่กล้าพูดออกมา
เปลี่ยนภาพ แป๋วแหววพูด
มา มีอะไรเหรอตรงตรงทำไมถึงได้ทำหน้าแบบนั้น
เปลี่ยนภาพ ตรงตรงพูด
เออ คือว่าฉัน
เปลี่ยนภาพ ป้องแปงพูด
หรือว่านายเห็นอะไร อย่าบอกนะว่า
ภาพในความคิดของตรงตรงเป็นภาพเสือดุร้ายมีดวงตาสีแดง แป๋วแหววพูด
มีอะไรเกิดขึ้นเหรอตรงตรง
ตรงตรงพูด
เปล่า ไม่มีอะไร
ป้องแปงพูด
แล้วทำไมนายทำหน้าแบบนั้นล่ะ
ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังตกอยู่ในอาการตื่นกลัว
เปลี่ยนภาพ คุณครูเดินเข้ามาหาตรงตรงแป๋วแหววและป๋องแปง ตรงตรงพูด
อ่าคุณครูครับ ผมกลัว
คุณครูพูด
โอ้โอไม่เป็นอะไรแล้วนะคะตรงตรงไม่ต้องกลัวนะคะ ครูอยู่นี่แล้วนะคะ
ป้องแปงพูด
ตรงตรงนี่นายก็กลัวเหมือนกันเหรอ
แป๋วแหววพูด
นั่นสิ ฉันเห็นว่าเธอเงียบๆ นึกว่าไม่กลัวซะอีก
ตรงตรงพูด
ไม่เลย ฉันจริงๆแล้ว ฉันกลัวมากๆเลยล่ะ กลัวทั้งความมืด แล้วก็กลัวว่าพวกเราจะกลับมาที่จุดนัดพบไม่ถูก ฉันกลัวไปหมด กลัวจนพูดอะไรไม่ออกเลย
คุณครูพูด
ตรงๆ ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะ จำไว้นะคะตรงๆ คราวหน้าถ้ารู้สึกอะไรก็ต้องพูดออกมารู้ไหมคะ เพราะถ้าตรงๆไม่พูด ก็จะไม่มีใครรู้ได้เลยว่าตรงๆรู้สึกอย่างไร แล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาไม่ได้ รู้ไหมคะ
ตรงตรงพูด
ครับ คุณครู
คุณครูพูด
ป๋องแปงกับแป๋วแหววก็เหมือนกันนะจ๊ะ
ป้องแปงพูด
ครับ คุณครู
แป๋วแหววพูด
แป๋วแหววอยากกลับบ้านค่ะคุณครู
ตรงตรงพูด
ผมก็เหมือนกันครับ ผมอยากกลับบ้านที่สุดเลยครับ
คุณครูพูด
ได้สิจ๊ะ งั้นเราก็กลับบ้านกันเถอะจ้ะเด็ก
ป้องแปงพูด
แต่ผม
คุณครูพูด
ๆ มีอะไรหรือเปล่าคะป๋องแปง
ป้องแปงพูด
ผมหิวครับคุณครู
คุณครูพูด
ไม่มีปัญหาเลยค่ะป๋องแปง เดี๋ยวก่อนกลับครูมีขนมแจกให้ทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับคุณคร
ขอบคุณครับคุณครูู
น้องๆ คะ การแสดงออกถึงความรู้สึกทางอารมณ์อย่างเปิดเผยนั้น จะช่วยทำให้น้องๆ แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนและพัฒนากิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ ผลิตโดย บริษัทมันเทเลนครีเอชั่นจำกัด